โอ้ยนี่หูนี้น้องแมวน่ารักมากทุกคนแต่มันกัดหนูไปทีนึง เป็นรูปมันมันจะนอนอะ จะมายุ่งกับฉันทำไมอยากเลี้ยงแมวคุณพ่อคุณแม่หนูอยากเลี้ยงแมวแม่ก็จะบอกเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนอ่ะ พอบอกว่าเอ้ยหนูเลี้ยงตัวเองรอดนะเลี้ยงพ่อแม่ด้วย แล้วหนูเลี้ยงพ่อแม่แบบ ไม่กัดแบบเบาๆกัดแบบเงีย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 บ ลั่นเลย อันนี้คือบูลลี่อะหรือว่าอะไรอะ มารีนตัวสูงเหมือนต้นไม้เลยต้องกินน้ำเยอะๆอันนี้คือบูลลี่เหรอ อันนี้คืออะไรอะ แมวดำน่ารักที่สุดใช่แมวดำที่กีฬาสีกำลังจะถึงนี้ เราเป็นแมวดำแหละ ความเสียใจ หนูเลี้ยงไม่ยาก แต่ต้อง มีของกินเยอะหน่อย ถ้าไม่มีก็ ไม่อยู่ด้วย ถ้าหนูเลี้ยงแมวหนูจะเลือก character แบบดีดๆแบบ จะเลี้ยงแมวที่มันแบบ พุ่งชน แล้วก็ขี้อ้อน อยากได้แมวที่แบบว่าขี้เล่นขี้อ้อนติดเรา ต้องการให้เกาต้องการให้จุ๊บต้องการให้กอด นั่นแหละห้าม introvert ใส่ไม่ยอมจะต้องเล่นด้วย ใช่ต้องถ้าหนูเลี้ยงหมาหนูอยากเลี้ยงหมาที่เป็นอย่างนี้เลยเป็นเหมือนแมว แต่แมวห้ามทำลายของนะไม่เอานะ ทำลายคนเดียวพอแล้วอย่ามันแย่ง ห้ามสวบสวบสวบคืนนี่ ฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่งงานอยากเลี้ยง marine cat เลี้ยง marine cat ได้นะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้กดกดดูก็ได้มี marine cat อยู่ตัวหนึ่ง ส่งมาเลี้ยงเราได้ หนูชอบนะหนูอยากให้ สัตว์เลี้ยงเล่นกับหนูอยากเลี้ยงม้ามาก อยากเลี้ยงม้าขี่ม้าตอนเนี้ยอยากเลี้ยงม้าเป็นของตัวเองอ่ะทุกคนม้ามันน่ารักมากเลยนะ อยากลูบม้า ไม่ใช่หมานะม้า แมวกินเก่งนะไม่เป็นไรเลี้ยงได้เสมอถ้าแมวอยากกินเนี่ยก็จะให้กิน เฮ้ยแต่ว่าเราเลี้ยงหมาดีกว่าเราจะได้พาหมาออกไปวิ่งเพื่อไปหาออกกำลังกายเราด้วย อย่ามาฝากวิ่งไม่รับไม่รับ ใช่ที่ไลฟ์เพราะว่าแต่งหน้าไปงานมา มันสวยโอ้ให้เกียรติหน่อยตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่กี่โมงแต่เช้า ตั้งแต่เช้า ใหญ่สักโมงทั้งหน้าฉันก็จะใหญ่ หน้าหนูมุมข้างคือไม่รอดเลย ยิ้มไม่ได้นะยิ้มมาเห็นเหนียว ว่าฉันกินเยอะเลยเหรอ ขนคิ้วจริงนะเพื่อใครแบบพวกนี้ ไม่เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ ไม่จะไปหรอ จะไปทำอย่างอื่น รอดเลย รอดไหมเหอะ จะไปละ ตามแอกนะ หนึ่ง สอง สาม ได้ไหม สามแอกแล้วจะปัง